ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 26 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตรงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมได้ควันตรงให้ต่อวิลล่าไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมแมนยูเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา 18 วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับเป็นคู่ระหว่าง KFUM ออสโลเจอวาเลเรนกานะครับออสโลอยู่อันดับที่15ของลีกนะครับส่วนวาเลเรนกาอยู่อันดับที่11ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าวาเลเรนกาบุกมาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างออสโล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะไบมาด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มรวมก็ยังดูค่อนข้างแย่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างวาเลเรนกา3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอาร์มคามไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างออสโลจะไม่บอบ4-5-1นะครับตัวหลักๆก็จะมีซีเมนเอสเนสโรบินรัสและก็มูซานาจีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวาเลนกาจะไม่บอบ4-3-3นะครับนำทัพมาโดยคีนโอเซนแอนดิกบิยอดันและก็มิดไรนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างวาเลเรนกามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้วาเลเรนกาดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่วาเลเรนกาไปในราคาเสมอนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ใส่วาเลเรนกาไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ